สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมากินนี่เลย ส้มตำปลาร้านัวๆกับไก่ทอดแล้วก็จะมีนี่เลยจ้ะผักสดๆมาจ้าเดี๋ยวเรามาแซ่บๆนัวๆกันนะจ้าทุกคนนี่ตำเองเมื่อกี้นี้เลิกงานนะคะนึกอยากตำแซ่บๆนี่แวะตลาดซื้อมาชุดหนึ่งตำใส่น้ำปลาร้าหอมๆทุกคนไก่ทอดแม่เราน้ำลายไหลแล้ว <laughs> ผักสดๆทุกคนเนี่ยผักสลัด
พิมพ์เลยว่าพิมพ์คิวซี่
ได้
พิมพ์ซี
ซื้อมากินกับปลากรอบเมื่อปลาเผาเมื่อวานทุกคนคือมันกรอบอ่ะเนี่ยเป็นแบบเนี้ยอร่อยไม่ขม
อืม
น่ากินไหมทุกคนจะแซ่บไหม
แซ่บ
เดี๋ยวมันถูก
ไก่ทอดหน้าโรงเรียนไม้ละ5 บาทตำเผ็ดๆตำแซ่บๆตำนัวๆหาวัตถุดิบอะไรไม่ได้เลยทุกคนกุ้งก็ไม่มีปลาหมึกก็ไม่มีก็นี่แหละแค่นี้พอนึกอยากแนวแซ่บๆชุดละ20อ่ะทุกคนซื้อมาตำกินอ่ะกินได้หลายคน
เดี๋ยวสั่นอีกไม่ต้องทำแล้ว
ต้องทำอะไรเลย
แค่กดให้มันแจ่ม
ไม่เป็นไรเหมือนเดิมคือเก่าทุกคนลูกชายตากล้อง
อืมเฮ้ย
พอแล้วลูกเดี๋ยวมันสั่นให้ลูกชายเป็นตากล้องให้นะคะเขาก็กลัวแบบว่า
กลัวมัน
จะถ่ายออกมาไม่สวยไม่ชัดกลัวแม่ว่า
กลัวไม่ชัด
ไม่เป็นไร ตื่นในบัดทีนี้ทุกคน ตอนแรกจะซื้อกาแฟมากินแล้วมันง่วงนอนเนี่ยกินส้มตำตื่นเลย แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อจ้าใครอยากกิน ไก่ทอดเขาก็ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยแหละทุกคน เนี่ย กินกับไก่ทอด กินกับส้มตำ แก้เผ็ดได้ทุกคนตำแบบว่าเผ็ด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 น้ำปลาร้านัวนัวน่ะ แซ่บ ทุกคน
อืมหอม
จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลย มันจะออกหวานๆหน่อย
หอมเลย
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆกันเด้อ ใครดูคลิปนี้กี่โมง นึกอยากก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อทุกคนถ้าดูตอนดึกๆ เนี่ยมันอยากเนาะทุกคน กินตอนไหนก็ได้ กินยำไหนก็ได้ส้มตำอ่ะ ช้อนไม่สะใจ คุยมันไปเลย มะละกอก็กรอบนะคะ ถ้าเราซื้อแบบว่า เป็นชุดอะบางร้านก็ต้องเลือกดูดีๆ ทุกคน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งอร่อย
ไก่
ไก่ แซ่บเผ็ด อุปกรณ์ประกอบฉากก็ลื่นๆไหลๆเด้ทุกคน <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ในชุดหนึ่งมันก็จะมีถั่วมีมะเขือเทศมีพริกมีมะนาวมาให้ทุกคน ตำกินแบบว่าคนเดียวจานเดียวก็ คุ้ม ผักอันนี้มันคือผักสลัดอะไรอะทุกคน มันไม่ใช่สลัดหอมเด้ เป็นแบบเนี้ย กอนึงได้เยอะๆทุกคน กรอบอร่อยสด ยิ่งแช่เย็นๆนี่ยิ่งอร่อย กินกับส้มตำคือแบบเลิศ สำหรับคลิปนี้เด้อ ผู้ใดอยากกินก็ไปหาซื้อมาตำกินแบบเราเลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรากันไปเยอะเด้อทุกคน เราคลิปหน้าเราจะมากินอะไรอ่ะ เราจะมาถ่ายให้ทุกคนดูตลอด ฝากกดแชร์ไปเยอะเด้อทุกคน เนี่ย ส้มตำปลาร้าแซ่บนัว เท่าไหร่ลูก
7
สวัสดีค่ะ